แย่งไม่กวาดเขา ใช้คนละอันก็ไม่เอาเราต้องสองอันนี่กวาดไป
ไหนกวาดบ้านให้ดูสิคะกวาดบ้านให้ดูสิ เป็นไรลูกเป็นไร ร้อง น้องวาร้อง ระวังนะคะระวังโดนมือนะ อ้าวระวังหน้าโดนนะลูก เข้าหน้าสักป้อ มดเจอมดเอามือออกนะ น้ำโมก้มระวังหน้าโดนที่นั่งนะคะ แล้วที่เพิ่งอาบน้ำมามันมีความหมายอะไรไหมลูก ระวังมือเจ็บนะคะ สะอาดแล้วสะอาดแล้วอ่ะกวาดที่อื่นบ้าง